แล้วมันก็ไม่ warp ไปเครื่องปูด้วยนะ warp ไปเครื่องที่ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
ก็ปูปั่นอีกนิดเดียว หรือว่าปั่นต่อก็ได้นะเป็นไปได้เลยแบบโอเคบ้านโคตรเลยเนี่ย
ตอนมัน warp ปูอยู่บ้านเล็กไม่ใช่เหรอ
ใช่อยู่ตัว L
ริมทะเลสาบครับ กลางกลางแล้วเห็น พี่อยู่อู่เรือ
มันอยู่บนเรือแน่เลย
มันกำลังมาอู่เรือนะ มันกำลังมาอู่เรือ
อูเรืออูเรือ
ใครปั่นอยู่อะระวัง
เดี๋ยวล่อไปให้ มันไล่รถเรือ
พี่
กำลังเอาไปบ้านเล็ก
อุ้ย
ไม่อ่าเก้าอี้เก้าอี้ กำลังเอาไปตรงกลาง เออมันไม่ไล่แล้วอ่ะมันไปบ้านเล็กมันไปบ้านเล็ก
ใช่ มันอยู่บ้านเล็ก
เจอใครปะ
กำลังไปหน้าเรือ ไปหน้าเรือ ไปหน้าเรือ
มันหลอกให้ใช้นาฬิกาแล้วมันก็ไป
ชั้นสองเลยเหรอ
เออมันมาอูเลยแล้วมันมาอูเลยแล้ว
เอา
พี่ปั่นพรมแดง เอ้ย เออปั่นข้าวโพดข้าวโพด
โอ้ยพี่ลิก
อ่าอ่าอ่าเข้ามาก่อน เล่นก่อน
อ่าเดี๋ยวดูก่อน โดนไปหนึ่งตุ๊บ
เข้าไหม เข้าไหม
ไม่เข้าออกมาตรงกลางแล้ว ไล่วะไล่ไล่ไล่
ไล่แล้วแหละใช้นาฬิกาได้แล้ว
ใช้แล้วใช้แล้ว
ได้เครื่องไหมเนี่ย ได้เครื่องเดียวซะมั้ง โอ้ย จะแย่งเครื่องอีก
กำลังจะไม่รอดแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปทำเครื่องปู
กำลังจะไม่รอด
เครื่องไม่ทันปะเนี่ย
โอ้ย
ปูปูล้มที่ไหนอะปูเรือเหรอ
ต้องพูดตัวเรือ
โอ้งั้นปั่นเครื่องปูไม่ได้ดิ
มาไปนั่งตรงกลางไปนั่งตรงกลาง
เห็นพี่
ปัดไปเลยพี่เล็ก
เอาผมมันเอาผม
เดี๋ยวพี่ไปทำเครื่องปูนะ ปูอย่าลากเข้าปูเรือนะ
ได้ ใต้ดินอยู่ไหนวะ
มันเครื่องติดวะเนี่ย
ทางบนขวา
เอ้ยนักจิตมันปั่นได้สี่สิบเจ็ดแล้วว่ะ งั้นไปช่วยมันดีกว่า
ไม่มันขาดสองเครื่องพี่เลม
อ๋อเออว่ะ
พี่เลมพี่ไปช่วยแอม ไม่ให้กูไปช่วยเหรอเนี่ย
เออ มาช่วยหน่อยแล้ว
ใจเย็นๆดิ
แปดสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด เตรียม เอาใคร เอาใคร
ก็ล็อก
ขึ้นเรือละ
เอาจูด
ดู
ช้า
เอาใครวะ เฮ้ยมาเอาตัวเรือนี่แหละ
เอากูนั่นแหละ
ข้าวโพด ข้าวโพด เปิดข้าวโพด
กำลังจะล้มกำลังจะล้มกำลังจะล้ม
แล้วทำไมล้มเร็วจังอ่ะ
ตื่นเต้นไงเอฟ อยู่บนเรืออยู่บนเรือ
เปิดข้าวโพดอยู่
มันเอาบิงมามันไม่ไปหรอก
โอ้สามห้าเองเหรอ ช้าจัง
แต่ มันไม่มันวางไม่ได้มันเอาบิงมา
เก้าสองแล้ว เปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว เรือ เรือเรือเรือ
ไปเลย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 ไอ้นี่
เรือ
โอ้หัก
อยู่หลุม
เอง
ออกเลยเพื่อนอยู่หลุม
ไม่ทัน โดนทีเดียวก็ล้มแล้วเนี่ย
เอ๊ะ หลุมอยู่โขดหิน
คนหินไหน
โขดหินประตูเมื่อกี้อะประตู
โอ้ไม่ใช่ละ
ประตูอะ
กูบอกมา
มาคนละฝั่งเลยเอฟ
เออ
เอฟนะ โอ้โห เมื่อกี้นะให้เอฟลงหลุมได้ลักษณะเลย
ใช่ไงพี่รู้ไงว่าหลุมอยู่ไหนอ่ะ